ทำเองได้ใน 2 นาที อุปกรณ์ที่จะใช้วันนี้คือเราจะเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนนะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็มีตลับเมตร สำหรับไปวัดความยาวของก้านยางของรถเรา วัดทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ยางปัดน้ำฝน ซึ่งมันจะมี 2 แบบด้วยกันคือ เฉพาะยางราคาประมาณ 80 บาท แล้วก็พร้อมก้านประมาณ 100 บาท สำหรับรถตัวเองนี่ก็เป็นแอคทราจ ด้านคนขับก็ 21.5 นิ้ว และด้านคนนั่งก็ 14 นิ้ว เราก็จัดซื้อตามสเปคของเราได้เลย